สำคัญอันนี้ขอถามหน่อยประเด็นสำคัญมาก
ต้อง ค้นหาตัวเองก่อนครับ ว่าเราชอบแบบไหน
ๆอืม
ไม่ใช่ไปยึดติดกับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ ซัดพังก็ตังกูอยู่กับผมบาซัดพังก็ตังกูนะครับวันนี้เราจะมาเอาใจสาย custom กันนะครับผม จะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเชิญ แขกรับเชิญของเรานะครับชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัทนะครับ ทำงานอยู่ บิ๊กซีชลบุรีนะครับ
อ่านี่น้องนัทขับรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
เอ่อรถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถ รุ่น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ของ Suzuki นะครับ เป็นแนว custom นะครับ
อันนี้น้องนัททำเองเลยป่ะครับ
เออก็ใช่ครับ มีทำเองบ้าง ทำร้านบ้างนะครับ
อืมใช้เวลานานแค่ไหนในการทำรถ
ก็พอสมควรอยู่นะครับ
เอ่อน้องนัททำอะไรไปบ้างครับเดี๋ยวแนะนำหน่อยครับว่าอะไร เด่นๆเลยแนะนำหน่อยว่าทำอะไรไปบ้าง น้องนัทเริ่มทำอะไรก่อนครับ
สิ่งที่ผมเริ่มทำนะคือตัวเบาะเลย
อืมตัวเบาะ
ใช่ครับ ตัวท้ายรถก็คือ
ครับ
ตัดท้ายใหม่
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแผงหลังใหม่หมดเลย
อืมคือของเดิมไม่ใช่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
มันจะยาวกว่าเยอะเลย
อ๋อแต่เราตัดออกแล้วเราก็เอาเหล็กมาเสริมเพิ่ม
ใช่ครับ
อ๋อ เอาต่อไปไล่จุดมาเลยต่อไป
จุดมาก็คือเป็นโซนหน้าครับ
อ๋อเอาโซนหน้าก่อนนะอ่า
โซนหน้า
หน้า ครับผม
ก็จะมีแค่ตรงส่วนของแฮนด์กับไม้หน้าปัด
ครับผม อันนี้ไมค์เป็นไมค์เดิมป่ะครับ
ไม่ใช่ไม้เดิมครับ มันเป็น ไม้แต่งครับ
อ๋อเป็นไมค์แต่งแต่ของโคมไฟยังเป็นของเดิมอยู่
ใช่ครับ
ทำไมใส่กระจกข้างเดียวมันเป็นเทรนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเทรน
<laughs> อันนี้เป็นเทรนนะใส่กระจกข้างเดียว
ไม่อยากเหมือนใคร
โอ้ย อะไรต่อมาต่อมามีอะไรมีอะไรแนะนำพี่อีกว่ามาเลย
ก็มีส่วนที่ทำเองก็มีบังโคลนหน้ากับ
อ๋อบังโกหน้าอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
แผง
ตัด
เป็นบังโคลนสั้นตัดเองครับของเดิมเอามาตัด
เหรอ อ๋ออันนี้คือตัดใช่ไหม
ใช่
ของเดิมมันจะ
ยาว
ยาวถึงไหนอ๋อ
ถึงนี่
ยาวโอเคตัดออกแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกคันนี้
มีส่วน
อ๋ออันนี้คือว่างๆนี่คืออะไรน้องนัทเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่ามา อึ๊บ อันนี้คืออะไรว่างๆอันนี้นัททำอะไรไปบ้างทำไมมันโล่งๆอย่างเงี้ย
โล่งๆพี่ ตอนแรกมันเป็นแบบ มี มีตัวกรองของมันอยู่แหละแต่ว่ารื้อออก
อืม
ให้มันแลดูโล่งๆ
อ๋อ
เป็นคลาสสิกหน่อย
อ๋อให้มันเป็นคลาสสิก
ครับ
โอเค แล้วอันนี้คือจุดอะไร
จุดรอยต่อของมันเลย
อ๋อคือของเดิมมันมีเปลือกใช่ไหม
ใช่ มีเปลือกหมดเลย
อ๋อมีเปลือกแล้วก็มีกองแต่เราถอดออกหมดเลย
ใช่ แล้วก็มีแบตตรงนี้อะไรหมดครบพร้อม
อ๋อ โชว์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 โครงใช่ไหม
เหมือนโชว์เครื่องโชว์เครื่องโชว์โครงมัน
อ๋อ โอเคอะไรอะไรมาอันนี้ท้ายไม่ใช่ของเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือเราจะบอกว่าไงเนี่ยเราทำเราทำไง
ร้านหมดเลย
อ๋อให้ร้านเขาหาให้ใช่ไหมคือเราต้องคือเราไปถึงปุ๊บเราบอกว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ตอนต้องการคอนเซปต์นี้เลยที่เราเตรียมมาให้เขา
อ๋อ คือตอนไปร้านนี่คือมีรูปในหัวอยู่แล้ววะ
มีอยู่แล้ว
อ๋อเราบอกเขาว่าพี่ผมต้องการแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นแนว custom แนวว่าไปคลาสสิกแบบไหน
อ๋อ แล้วก็มา
ส่วนท่อ
ไล่ ท่อ อันนี้ ท่ออะไรเอ่ย
เป็นท่อเพตันครับ
อ๋อ
เสียงมันจะนุ่มๆ
ของเพตัน
ใช่ครับ
อืม อันนี้ ซื้อมาจากที่ไหนหายากไหมยี่ห้อนี้
ผมหาส่วนมากหาตามเพจที่เชื่อใจได้ครับในกลุ่ม
อ๋อ
จี ดี ที่เขารับประกันว่า
ในกลุ่ม จี ที อันนี้ก็เดินคอมาดูคอสวยสวย เป็นคอเลสทั้งใบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องนัทใช้งบไปเท่าไหร่ อะไรพี่หน่อยอ่ะยังบอกก่อนยังบอกน้องนัทใช้งบไปเท่าไหร่สำหรับคนอยากทำ
งบเหรอ
ต้องแบบว่าชอบอ่าชอบเบาะลายเนี้ยลายนี้เลยน้องนัททำมาเท่าไหร่เบาะ
เอาบอกเลยนะ แต่ละร้านก็ราคาไม่เท่ากันหรอก
อืม
ที่ผมทำมาคือโซนหลังทั้งหมดเลย ตรงนี้เลยนะ
ทั้งชุดเลย
ใช่ ก็คืออยู่ที่ สี่พัน บาท
ทั้งชุดคือ สี่พัน บาทไฟถุงไฟท้ายด้วย
ใช่ ใช่ครบหมดเลย
อ๋อ สวยงาม แล้วอย่างท่อนี่ได้มาเท่าไหร่
ท่อนี่ ถ้าใบปลายท่ออย่างเดียวก็คืออยู่ที่ สองพันสอง
อ๋อเฉพาะปลาย
ใช่ครับ
ปลายอย่างเดียว สองพันสอง
ครับ
แล้วอย่างถ้าเราปลายทั้งคออันนี้น้องนัทได้มาทั้งปลายทั้งคอปะ
ทั้งคอเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มาโมใหม่
มาโมใหม่
ใช่ครับ อยู่ที่ตกรวมแล้วทั้งหมดทำใหม่หมดเลยก็คือ สี่พัน เหมือนกัน
สี่พัน
ใช่ครับ
<laughs> เหมือนซื้อใหม่
ใช่
<laughs> ซื้อใหม่
ทั้งเซ็ตเลย
หายากไหมสำหรับบางคนที่อยากอยากหาจริงๆอ่ะ
ไม่ยากนะ แค่เข้าไปดูในกลุ่ม จี ดี หนึ่งร้อยสิบ
อื
อย่างเดียวก็เจอแล้ว
ม ถ้าเกิดคนอยู่ในกลุ่มนี้จะรู้ใช่ไหมอืม
จะรู้เลยครับ เขาจะมีร้านเชื่อใจเขาคือรับประกันแน่นอน
โอเค อืม
มีเครดิตพร้อม confirm
อันนี้
มีขายทุกอย่างอะไร
อืม
ของแต่งเขาครบ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแนวไหน
ก็คือแล้วถ้าชอบแนวไหนคือสามารถบอกเขาได้เลยสามารถหาเอาในเพจได้เลย
ใช่ แล้วก็อยู่ที่เราว่า จะเลือกสไตล์ไหนแบบเราเอง หรือว่าจะคล้ายๆเขา
อืม
แต่ส่วนมากผมเป็นสไตล์ตัวเองมากกว่า
อืมอันนี้คือตามที่เราชอบเลย
ใช่
อ่าทำไมนี้ประเด็นสำคัญอันนี้ขอถามหน่อยประเด็นสำคัญมากๆขอถามเลยประเด็นสำคัญ ทำไมถึงชอบรถรุ่นนี้
ผมว่ามัน คลาสสิกดีอะ
อืม
แบบ เหมือนย้อนยุคตัวเองอ่ะ
ย้อนยุคย้อนวัยรุ่นพ่ออะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ใช่พอเห็นแล้วรู้สึกแบบ ทำไมมันเท่วะมันมัน
อ๋อ
แลดูเด่นเหมือนในยุคที่แบบทันสมัยแล้วแต่ยังมีรถแบบ
ดูเด่นใช่ไหม อ๋อ
คลาสสิกเก่าๆปะปนไปด้วย
แนวแบบโกโกหลังวังอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่าตอนพี่เห็นแรกๆพี่ว่าเอ้ยรถมันก็แปลกดีเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ตอนนั้นมันซีซีเท่าไหร่พี่ยังไม่รู้ด้วยรุ่นอะไร
ใช่ครับ อืม
นัดใช้งบไปเท่าไหร่ทั้งหมดเลยที่เราทำไปเนี่ย
ก็ เกือบหมื่นแล้วครับประมาณเก้าพันหน่อย
เก้าพันหน่อยๆในระยะเวลา
ๆสองปี
สองปี อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่เขาอยากได้แนว custom แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้แบบไหน
ต้อง ค้นหาตัวเองก่อนครับ ว่าเราชอบแบบไหน
อืม
ไม่ใช่ไปยึดติดกับของคนอื่น ต้องดูตัวเองก่อนว่าเราชอบแนวนี้ไหมดูไปหลายๆรูปครับดูหลายๆแนวแล้วค่อยมาตัดสินใจเอาหรือเอามารวมกันก็ได้ที่ให้มันเป็นของตัวเอง
อืม ครับผม ใช่เป็นไงเพราะมันคือคำว่า custom เราชอบแบบไหนเราก็จะใส่เป็นแบบนั้นอ๋อคือโดยส่วนตัว เราเป็นคนชอบขี่รถลุยๆไหมหรือขี่ทางเรียบปกติ
ทางเรียบปกติมากกว่า
ปกติใช่ไหมไม่ค่อยลุยใช่ไหม
ไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นรถแบบ แนวชิลๆขี่ไปเรื่อย
แนวชิลๆโอเค ท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราปิดรายการด้วยกันเลยเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เอามาให้ชมกันสำหรับแนว custom นะครับวันนี้นะครับขอจากไปด้วยภาพรถสวยๆนะครับ ขอฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกัน นัดอายุเท่าไหร่
ๆตอนนี้ก็อายุยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามคิดยังไงถึงมาเล่นรถแบบรุ่นปู่เงี้ยเอาอันนี้ถามจริงๆเลย
ตอนแรกคือแบบไม่มีรถเลย
อ๋อไม่มีรถ
ไม่รู้ว่าจะออกรถอะไรคิดอยู่แล้วคิดอีก
อ๋อ
พอมาแบบมีพี่คนหนึ่งอ่ะ เขาขี่รถมาก็คือแบบรู้จักเนี่ยแหละ
อืม
พอยังถามว่าพี่มันรถอะไรไม่เคยเห็นในชนเลย
อืม
เขาบอกอ๋อ มันรถรุ่นเก่าแล้ว รุ่นแนวคลาสสิก จี ดี ผมงง จี ดี รถอะไรไม่เคยได้ยิน ก็เลยแบบ
เดี๋ยวว่าแต่เราไม่เคยได้ยินนะ
ค้นหาถามเขา
พี่ยังไม่เคยได้ยินเลย
ครับถามหาข้อมูลค้นหาด้วยตัวเองบ้างก็เลยรู้ว่ามันคือของ Suzuki
อืมมันคือตอนนั้นมันเพิ่งเปิดตัวใช่ไหม
ใช่เพิ่งเปิดตัวได้
ถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดว่าตอนนั้นพี่เคยพี่นั่งดูอยู่พี่ว่ามันเพิ่งเปิดตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นานเลย
พี่ก็ว่าไม่น่าจะไม่น่าจะยังเห็นมีคนขับอะไรเงี้ยก็พี่พี่มาพี่ก็ไม่เห็นเราอะขับตัวนี้
พันสิบสี่มั้งสองพันสิบสี่สองพันสิบห้าเนี่ยแหละ
ใช่ ออกมาไล่ๆกับพี่ พี่ออกมาไล่ๆกันตัวเองก็ได้งานหลังพี่เออพี่ก็ว่าเออมันแปลกดีว่ะ คันเนี้ยมีกี่เกียร์วะ
อันนี้มีทั้งหมดสี่เกียร์
สี่เกียร์ น้อยไปไหม
แล้ว มันก็ ไม่ได้แบบตบขึ้นตบลงนะ
อ่า ก็คือเหมือนรถแม่บ้านทั่วไป
ตบลงเหมือนรถปกติเลย ตบลงเหมือนรถพวกรถเวฟธรรมดาแต่ตบลงเกียร์ลงอย่างเดียวไม่มีงัดขึ้น
อ่าฮะ อ่า ไม่มีไงขึ้นเหมือนรถแม่บ้าน
ใช่แค่กำคลัตช์ตบลงจบ
<laughs> ขับง่ายนะขับสบายดีนะ
ธรรมดา
มีคลัตช์อะเดี๋ยว
เออก็รถมันมีคลัตช์ปล่อยคลัตช์มันก็ดับ
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่ห้า
ร้อยสิบ
ร้อยสิบซีซีใช่ไหม
จี ดี จี ดี ร้อยสิบ
มันกี่ซีซี
ร้อยสิบ
ร้อยสิบซีซี
ใช่ครับ
รถแม่บ้านไอ้ดีนี่ <laughs> อารมณ์แบบไล่เวฟร้อยสิบยังไม่ทันเลยนะกู
อารมณ์แบบเวฟใส่คลัตช์
เออ
ใช่ใช่
คล้ายๆแบบนั้น
ตบเยอะขึ้น
มึงตามเวฟร้อยร้อยสิบทันไหมเนี่ย
ทันนะ
ทันใช่ไหม
เพราะเราบิดอยู่ที่ร้อยสิบไปอะไรบางทีก็ร้อยแปดเนี้ยวิ่งทัน
ก็ตันที่ร้อยหนึ่ง แล้วโปรเจกต์ต่อไปเรานี้เราจะทำอะไรเนี่ย
ที่จะทำเหรอ
อืม
ก็คือเปลี่ยนโซนหน้า
เปลี่ยนไฟตาไฟหน้าใหม่เหรอ
ใช่ครับ
เป็นเป็นแบบรุ่นใหม่หน่อยให้มันทันสมัยอะไรเงี้ยเหรออ๋อใส่เอาหอยนี่มาใส่ดิ
ใช่ใช่
ซี บี ร้อยห้าสิบ
หึ
เออ ตาไฟ ซี บี ร้อยห้าสิบอ่ะ เออ ซี บี ร้อยห้าสิบแบบตาไฟกลมอ่ะสวย
ใช่เป็นแบบเหมือนไฟโดนัทอะ
เออ
ที่เห็นไหม
เออของซี
นั่นแหละ
บี ร้อยห้าสิบไงไม่ก็หกห้าศูนย์ที่จะเป็นแบบไอตัวตัวกลมๆอ่ะโดนัทอ่ะ โชคหน้านะ
อ๋อโช้คเหรอ โช้ค ไม่น่าเปลี่ยนน่าจะไว้คงเดิมของมันมากกว่า
อืม ทำสีนะ เอาไปไดสี
สี เป็นคนชอบสีโทนคุมโทนอะ
อ๋อชอบขาวๆใช่ไหมคุมขาวคุมโทนขาวอ๋อ
ใช่ ใช่
ว่า อันนี้คือเราจะไปทำอะไรใหม่ไหมเนี่ยติ๊กติ๊กเกอร์ถังเนี่ย
ถ้าถุงถังเหรอ
อืม
ผมว่าจะ น่าจะลอกถังใหม่อะ
อ๋อลอกทำสีใหม่เหรอ
หรือไม่ก็เปลี่ยนถังเลยใช่
ลอกเปลี่ยนถังดีกว่า
เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่หมด
เปลี่ยนถังดีกว่าเก็บถังเดิมไว้เผื่อฉุกเฉิน คือหาซื้อถังมือสองมาแล้วมาทำมาลอกสีใหม่ทำเป็นสี สีเหล็กอะ สีเหล็กอะ <laughs> อย่างนั้นนะพี่ว่าน่าจะน่าจะสวยนะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละผมว่า
เพราะว่าอย่างน้อยๆอะมีถังสำรองไว้ใบหนึ่งเผื่อฉุกเฉิน
เพราะว่า
มันน่าจะดีกว่าพี่ว่า
บางคนชอบอิสระไงสไตล์ก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม ก็ดีนะแปลกดีแปลกตาแปลกตา อีกอย่างอีกอย่างนะพี่ว่า custom ในชลบุรีไม่ค่อยมีคนทำถ้ามีก็มีพี่อ้นคนเดียวอย่างเงี้ยพี่ว่านะเท่าที่เท่าที่พี่เห็นนะคนรู้จักกันอะไรเงี้ยมีพี่อ้นคนเดียวที่ทำ
ๆถ้าเขตครับผมจริงไม่มี
เรารถ
หายากมาก
เรารถพี่อ้นพี่อ้นยังไม่เสร็จเลย
ไม่มี
ไดชาร์จเสียเงี้ย
แต่มันร้อนมากนะบางครั้งอะถ้าขี่
มันเป็นเรื่องปกติ
ร้อนแบบ ครึ่งเลย
ขามึงกับเครื่องห่างกันยังไม่ถึงสิบนิ้วเลย
เนี่ยจะเป็นปัญหาอะไร
เออ
ข้อหนึ่งที่แบบ
อืม
มันไม่มีระบบระบายความร้อน
มันมีปัญหาอะไรกับเราไหมเรื่องความร้อนเนี่ย
ก็ไม่นะบางทีลมมันก็โตมา
เออพี่ว่ามันพี่ว่ามันไม่น่าร้อนนะเพราะว่า
แต่ถ้าจอดติดไฟแดงเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จเลย
นี่
ร้อนถึง
อันนี้ให้ความรู้นิดนึง รู้ไหมทำไมเครื่องพวกเนี้ยไม่มีหม้อน้ำ
อืมมีระบายความร้อนอยู่แล้วนี่
นี่เครื่องมันเครื่องมันไม่ใช่เครื่องมันแบบแผ่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยมันมีช่องลมอยู่ไว้แล้วสำหรับให้ลมผ่านทำให้เครื่องเย็น
นี่
มีรูด้านล่างเนี่ย
ไหนวะ
รูอยู่ใต้เนี่ย
มีรูด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่นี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 ่
อ๋อร่องอะเหรอ ร่องเข้า
อ๋อให้ลมมันเข้าผ่านมันเลยทำให้เครื่องมันไม่น็อกแล้วไม่ร้อนเกินไป
อืมมันก็เป็น
อืม
นวัตกรรมแบบ
เพราะว่าถ้ารถพวกเนี้ยถ้ามันเป็นตะแกรงพวกเนี้ยมันเครื่องมันจะไม่ค่อยร้อน
ไปถาม ไปถามในกลุ่มซื้อมากันเป็นสามสี่ปีไม่มีใครรู้เรื่อง
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมเออ
ผมนี่แหละคนแรกเลยที่บุกมา
แต่ ขยันมองว่ะ
ถามว่า รูอะไรครับ
เออนะ
ถ้าไม่สังเกตจริงก็ไม่เห็น
คนสงสัยคนคนคนที่สงสัยไม่ไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิด จะว่าโง่ก็ได้เออยอมโง่เหี้ยเพื่อที่จะได้รู้ไง
ตอนแรกคิดว่าแบบ เขา
ไม่รู้คือว่ากินเรารู้เป็นอะไรวะ
ใช่คิดว่า
แหว่งใช่ไหม
โดนหินหรือมันแตกหรือโดนอะไรมาหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันคงน้ำมันเครื่องใช่ไหมน้ำมันเครื่องไม่ไหลใช่ไหม จริงๆอ่ะตัวเนี้ยพี่ว่าไปแปลงใส่เป็น oil cooler ได้นะเพราะว่ามันมีท่อต่อออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย ทำใส่ oil cooler ได้เลยเนี่ย
ไม่ค่อยรู้
ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรวะน่าจะเป็นตัวปั่นน้ำมันเครื่องนะ
คืออะไร
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนจะเป็นเอาน้ำมัน เครื่องมาแล้วปั่นกลับเข้าไป
oil cooler คล้าย oil cooler
เออใส่ oil cooler ได้นะพี่ว่ามาแปลงใส่ oil cooler เอา
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เนี่ยมันมีวาล์วอยู่ข้างบนเนี่ย วาล์วดันลมเข้าเข้าแข้งเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันมีสายต่อไปข้างหลังใช่ปะ
วาล์วรอ วาล์วลิ้นหรือเปล่า
เนี่ยมีสายต่อไปข้างหลังเนี่ย
อืม ใช่
ไอ้ต่อไปไหนวะ
นี่ไงเข้าไปที่คอยเนี่ย
เป็นต่อตันเหรอหรือไง
มาที่คอยเนี่ย
เฮ้ยอย่าตันเนี่ย
เออตันว่ะ
เนี่ย
ใช่รู
สายอยู่นี่แสดงว่าอ๋อ
รูอากาศน่าจะเป็น oil cooler แหละ
เผาผ่านด้วยลมอ่ะใช้ลมตัวกรองเป็นตัวเป่าอะเด
ลมดันไง ใช่ใช้การอากาศหมุนวนใน
อืมไหนลองสตาร์ทเครื่องหน่อยสิ
ในคอย
ไหนลองสตาร์ทเครื่องลองเสียงหน่อยสิ
เสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ขอฟัง เสียงขอฟังเสียงท่อนอกหน่อย
ท่อนอกท่อนอกคืออะไรวะ
นอกไหมนอกไหม
สตาร์ทตีนเป็นไง
อ่า ที่เห็นสตาร์ทตีไม่ใช่นะแบตไม่มี
เออมันใส่ได้มันเป็นของระบบ
อ่าฟังฟังฟังเสียง
เออ ไม่ต้องไกลขนาดนั้นก็ได้ใกล้ๆ
ไกล เพราะอยู่นะเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อย
ต้นไหนต้นไหน
ยิงอยู่นะ
ไม่นี่ร้อยยี่สิบห้าจริงด้วยเนี่ย
เออหลอกกูเนี่ย
เสียงแม่งเหมือน เออร้อยสิบไอ้เหี้ย
มึงหลอกกูเนี่ย
ย้ำมานี่ร้อยสิบ
ลั่นอยู่นะทำเป็นเล่นไป
เอาเรื่อง
ไหนขอดูหน่อยนะขอ ดูไอ้ตัวรูลมเมื่อกี้นะใช่เนี่ยตัวเป่าลมออกเนี่ย เนี่ยมันเป่าลมออกจริง ตัวเนี้ยตัวเนี้ยดูดเข้า ตัวเนี้ยดูดเข้าเนี่ย ตัวเนี้ยเข้าตัวเนี้ยออก เนี่ย แนะนำไปหา ท่อท่อหรือสายมาต่อเข้า
ใช่ บอกให้มี
ต่อต่อต่อเข้าหากันนะเพราะไอเนี้ยมันดูดเนี่ย
ตัวปิด ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันมีอะไรลง
ใช่ป่าวะดูดป่าวะ
มีฝุ่นลงเข้าไปอะไรพวกนี้เศษ
เออเนี่ยดูด ลองจับดูดิ
ดูดน่าจะดูด
ดูดไหม เหมือนจะดูดแต่ก็ไม่นะ
ล้างเลยล้างเลย แล้วนู่นอะไร
ไปแล้วครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับ ไม่ต้องยกหน้านะ